สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์อร้อยวินนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปเรื่องนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Rollercoin นะ เล่นเกมได้เงินจริงนะ ขุดเหรียญ Bitcoin Ethereum นะ อันนี้เราก็อยู่กับเนี่ยครับRollercoin ก็จะมีกิจกรรมแจกเงินทุกวันนะครับ ไปดูกันนะครับ กิจกรรมแจกเงินก็จะประมาณไหนก็คือประมาณหลักๆเนี่ยเราก็เข้ามาร่วมเล่นเกมนะหลายๆเกมนะครับอันนี้ผมก็ได้คำเพิ่มเครื่องใหม่มา กิจกรรมแจกเงินก็คือตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตอนที่เรากำลังอัปโหลดเกมนะมันก็จะมีโอกาสที่ได้ power นะแล้วตรงนี้มันก็จะเป็น กิจกรรมที่แจกของนะตอนนี้ก็ ผมก็ผ่านมา1กิจกรรมแล้วนะอันนี้เป็นกิจกรรมที่2ของวันนะคือว่าถ้าผมเนี่ย หา power ได้ถึง อีก เท่าไหร่เนี่ยอีก 2,500 นะ 2,500 ผมก็ได้ 0.1 Rollercoin มันประมาณกี่บาทมันก็จะประมาณ3บาทเศษฟังดูเหมือนน้อยนะแต่จริงๆถ้าทำเสร็จกิจกรรมมันก็จะเพิ่มรางวัลขึ้นอันนี้คือรางวัลสำหรับรายวันนะจริงๆมันมีหลากหลายกิจกรรมมากนะที่เราจะมีคือเราก็เข้ามาเล่นเกมนั่นแหละแล้วเราก็ได้บางทีเราเล่นเกม20 ครั้งเนี่ยเราจะได้3กิจกรรมรวมกันเนี่ยมันก็จะได้ระบะอันนี้คือเป็นรางวัลจากกิจกรรมนะยังไม่รวมรางวัลเกี่ยวกับการที่เราได้เข้ามาขุดได้แรงขุดได้สิ่งต่างๆเนี่ยผมก็นี่ อันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะก็ แรงขุดมันก็หายไปเยอะนะคือเมื่อก่อนตรงนี้แรงขุดมันจะกดได้ฟรีเลยนะแต่ตอนนี้มันก็ไม่ฟรีนะ คือแรงขุดมันก็เมื่อก่อนจะกดได้ตอนนี้มันต้องซื้อจากการทำกิจกรรมนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆว่า ถ้าเราจะ เล่นเกมเข้ามาเล่นเกมเนี่ยเราก็จะได้กิจกรรมได้แรงขุดได้อะไรมากมายนะก็เรามาดูกันนะก็ถือว่าเป็นการแจกเงินอันนี้เราพูดถึงสายฟรีนะถ้าสาย เติมเงินอาจจะมหาศาลบางคนเนี่ยเครื่องขุดโอ้โหแบบมหาศาลมาก โลกล่านะ โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียง1นาที ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน30นาทีสมัครใช้อีเมลนะครับยืนยันด้วยบัตรประชาชนใครยังไม่สมัครสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะครับ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ3ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% จากการ earn รับรายได้รายชั่วโมงเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยก็จะมีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็สมัครดีผมก็ใช้งานอยู่จริงๆเขามีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะผมให้การเทรด margin ของเขาดีที่สุดแล้วนะสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้ 200,000 US นะครับ KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ มีหลากหลายผลิตภัณฑ์เปิดมา 4 ปี แต่ผมใช้เรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญ WAT Binance ปล่อยกู้ 3 เท่า KuCoin ปล่อย 10 เท่า หลายตัวเขาปล่อย 10 เท่า Gate.io ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมี pool ฟาร์มเงินมากมายนะ KUB Coin ก็มาฟาร์มได้เปิดมาเกือบ 10 ปี สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ L Bank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำโชคดีอาจจะเจอเหรียญ 10x 100x เปิดมา 8 ปีนะครับ สายเกมก็ Mobox ก็เคยติด 1 ใน 10 เกมสร้างรายได้นะ ราคาสูงสุด 16 ดอลลาร์นะ เคยไปถึงตอนนี้เหลือ 0.4 ดอลลาร์ Rollercoin ขุดเหรียญขุดเงินนะขุดบิตคอย Ethereum Dogecoin อื่นๆนะครับเล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดเลยนะ สมัครได้เลย โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชม คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย